สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ อันนี้ใครพี่เว้น ไหนพี่เว้นยกมือ โอเค รายงานตัว อันนี้น้องบิ๊ก สระที่ไหนนะ สระหนองด่านของบ้านท่าเกษม หมู่บ้านเรามีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำหนูดีครับ ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวไปดูที่ช่องนะ ไปดูที่ช่อง YouTube นะ อันนี้น้องบิ๊ก เซเว่นว่ายน้ำนี่ไหน เรียนว่ายน้ำแล้วเป็นไงมั่ง เอ้ย ต้องว่ายได้ดิ แค่นี้นะ บ๊ายบาย ปิดเทอม ปิดเทอม อันนี้ปิดเทอมมหนึ่งเทอมหนึ่ง